สามสิบ กันยายนนี้ลุ้นทั้งประเทศ ศุกร์อาถรรพ์ บิ๊กตู่ รอดหรือร่วง ระวังข่าวรั่วก่อนบ่ายสาม ปิดฉากไต่สวนไปเรียบร้อยในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน กับคดีคำร้อง แปด ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังที่ประชุม เก้า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เห็นว่าคำร้องคดีดังกล่าวที่เป็นการวินิจฉัยในข้อกฎหมาย และพยานหลักฐานต่างๆที่ศาลได้รับเพียงพอที่จะทำให้ตัดสินคดีได้ จึงได้นัดกันในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อให้ตุลาการแต่ละคนได้นำหนังสือความเห็นส่วนตนในคดีนี้ ไปแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุม จากนั้นที่ประชุมจะมีการลงมติตัดสินคดี โดยยึดเสียงข้างมากเป็นผลคำตัดสิน จากนั้นที่ประชุมจะร่วมกันเขียนคำวินิจฉัยกลาง นำไปอ่านกลางห้องพิจารณาคดีของศาลในเวลาบ่ายสามโมงวันเดียวกัน ดังนั้น สามสิบ กันยายน คนไทยทั้งประเทศ ได้ลุ้นกันแบบระทึกตลอดการอ่านคำวินิจฉัย ที่คาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า นาที จนถึงวรรคสุดท้ายของคำวินิจฉัยที่จะบอกว่า บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนที่ ยี่สิบเก้า จะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัวอีกครั้งหรือไม่ หรือสุดท้ายต้องหลุดจากนายกรัฐมนตรีแบบเป็นทางการ เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีมาครบ แปด ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด เมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สามสิบ กันยายนนี้ กองเชียร์ลุงตู่และกองแช่งพลเอกประยุทธ์ มีนัดหมายกันตั้งแต่บ่ายสามโมง กับการลุ้นระทึกผลคำตัดสินที่ออกมา เว้นเสียแต่จะเกิดกรณีข่าวรั่วออกมาก่อนบ่ายสาม เพราะตุลาการประชุมกันตั้งแต่เช้า ลงมติเสร็จไม่เกินเที่ยง จากนั้นใช้เวลาในการเขียนคำวินิจฉัยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อมาอ่านตอนบ่ายสามโมง ตรงนี้ ทางเก้าตุลาการต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในการไม่ให้มติรั่วออกมาก่อน เพราะคดีนี้มีผลทางการเมืองสูง อีกทั้งยังเป็นที่สนใจของนักลงทุนในตลาดหุ้น ที่ต้องการข่าวที่รวดเร็วต่อการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มาตรการต่างๆ เช่นการยึดโทรศัพท์มือถือตุลาการทั้งหมด ตั้งแต่ห้องประชุมจนอ่านคำวินิจฉัยเสร็จ แบบที่ทำกันเป็นปกติดูแล้วไม่น่าห่วง ที่สำคัญ เก้า ตุลาการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง รู้ดีว่าความลับผลตัดสินคดีรั่วไม่ได้ แต่ที่หลายคนห่วงคือข่าวจะรั่วจากคนในศาลรัฐธรรมนูญ เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดกรณีข่าวรั่วมติตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ออกมาก่อนการแถลงข่าว จนศาลต้องยกเลิกการแถลงข่าวที่นัดไว้ รวมถึงเอกสารรั่วคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์และมีชัยฤชุพันธ์แม้ในความเป็นจริงเอกสารไม่ได้รั่วจากศาลรัฐธรรมนูญแต่การป้องกันไม่ให้คำตัดสินรั่วเป็นสิ่งที่ศาลต้องยกระดับมากขึ้น ทั้งนี้ตามพรบพิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คำวินิจฉัยของศาลจะตีความเฉพาะประเด็นที่ผู้ร้องส่งมาเท่านั้น จะไม่วินิจฉัยนอกเหนือจากที่ส่งมา ซึ่งพบว่าคำร้องของฝ่ายค้านเพียงแต่ขอให้วินิจฉัยแค่ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงหลัง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไม่ได้ขอให้วินิจฉัยว่าการนับ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ให้นับจากช่วงเวลาใด อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวหากศาลวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อหลัง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันก็คือคำตอบว่า ศาลไม่ได้นับวาระ แปด ปี ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรอบแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงเท่ากับเหลือแค่สองช้อยเท่านั้น คือนับจากวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ คือ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กับนับจากวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรอบสองหลังเลือกตั้ง คือนับจาก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องดูว่าในคำวินิจฉัยจะระบุหรือไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญให้นับ แปด ปีจากช่วงใด ซึ่งหากศาลตีความแบบเคร่งครัด ไม่วินิจฉัยนอกเหนือคำร้อง ก็อาจไม่ระบุว่าให้นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หากเป็นเช่นนี้จะกลายเป็นปริศนาทางข้อกฎหมายและทางการเมืองต่อไป แต่ก็ไม่แน่ เพราะอาจจะมีบางบรรทัดในคำวินิจฉัยกลางที่เขียนไว้ ซึ่งเรื่องแบบนี้นักกฎหมายเข้าใจดี แต่เบื้องต้นพลเอกประยุทธ์และกองเชียร์ต้องลุ้นให้ผลคำตัดสินที่ออกมานั้นทำให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกต่อ ส่วนปมอื่นๆค่อยไปแก้ทีละจุด เพราะตอนนี้กองเชียร์บิ๊กตู่ดูจะใจไม่ค่อยดี หลังเห็นนัดหมายของศาลศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน และยังนัดบ่ายสามที่ตลาดหุ้นใกล้ปิดซื้อขาย เพราะที่ผ่านมาหากคำร้องคดีใดศาลนัดอ่านวันศุกร์และอ่านช่วงบ่าย แสดงว่าตุลาการมองเห็นแล้วว่าคดีนั้นมีผลทางการเมืองสูง จึงต้องนัดอ่านวันศุกร์เพื่อเลี่ยงกระแสวิจารณ์ช่วงเสาร์อาทิตย์ ที่สำคัญระยะหลังคำร้องที่คดีนัดอ่านวันศุกร์หรือช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหยุดยาว พบว่าผลออกมาฝ่ายผู้ถูกร้องมักจะแพ้ เช่นคดีถือหุ้นสื่อของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ทำให้ธนาธรหลุดจากสสหรือคดีเงินกู้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทของพรรคอนาคตใหม่ที่ศาลสั่งยุบพรรค ดูกันว่า สามสิบ กันยายนนี้จะเป็นศุกร์อาถรรพ์จะซ้ำรอยเดิม คือผู้ถูกร้องแพ้คดีหรือไม่ กองเชียร์ลุงตู่ทำใจร่มๆไว้แล้วกัน